สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ MC999 วันนี้มีทีเด็ดพี่ รถที่สวย รถดีๆ รถเนียนๆ กระบะ 4 ประตูกับเจ้า Mitsubishi Titan Plus นะครับ เนี่ยแหละสวยๆ และดีมีอยู่จริงพี่ ติดต่อต่ายได้ที่ MC999 นะครับ ทุกวัน หรือจะโทรศัพท์หาต่ายที่เบอร์โทร 0945561036 แล้วพี่ๆ จะได้เจอกับรถที่สวยแบบนี้ รถใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ปีจดทะเบียนคันนี้ 2018 18.18 พี่ ตรงทุกอย่าง ทุกอย่างตรงหมดทุกอย่าง perfect ไปหมด เพราะไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 25,000 โลพี่ 25,000 โลกับการใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่ 5 บาท ผ่อนอีกทีปีหน้า ขับฟรีไป 90 วัน เนี่ยแหละครับ สุดๆ ไหมล่ะ ประกันพรบภาษีฟรีหมด กรณีเงินผ่อนนะครับ ถ้าสด 0945561036 คุยกันได้ ปรึกษากันได้ ต่ายมีคำตอบให้พี่ ไป รอบคัน รอบคันครับพี่ ดูรถทั้งทีถึงจะดูใน YouTube ก็ต้องดูให้หมดพี่ ฝากด้วยพี่ ฝากติดตามช่องทางนี้ด้วยนะครับ YouTube ช่องนี้ต่าย MC999 จะเป็นพระคุณอย่างสูง คันนี้มาในเกียร์ธรรมดาจดทะเบียนปี 2018 กับเจ้า Mitsubishi Titan Plus นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น GLS นะครับ มาพร้อมกล้องหลังจอทุกอย่างพร้อม perfect ไปหมดชัด แจ๋วแจ่มแจ้งครับ สีดำสวยๆต่ายมีให้เลือกถึง 2 คัน เพราะฉะนั้นพี่ชอบคันไหนบอกต่าย บอกน้องต่าย บอกไอ้ต่ายได้เลยพี่ เดี๋ยวต่ายจัดให้ คันนี้เป็นกุญแจรีโมทปุ่มสตาร์ทนะครับ สวยๆแบบนี้ เลขไมล์มาวิ่งมาเพียงแค่ 20,000 กับ 500 โล 20,500 โล ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 549,000 บาทพี่ 549,000 บาทพี่เป็นเจ้าของกระบะ Mitsubishi Titan Plus คันนี้ได้ง่ายๆ ขออย่างเดียวไม่ติดแบ็คลิสต์ติดปรึกษาต่าย 0945561036 ครับผม ห้องเครื่อง ไปดูกันครับว่ามันมีดีอะไรบ้าง แดดสวยๆอย่างนี้พี่เห็นหมดพี่ เนี่ยแหละครับ ใต้คานหน้าฝากระโปรง ทุกอย่างน็อตทุกตัว เมคอาร์คทุกจุด อยู่ครบนะครับพี่ รถไม่ได้แกะไม่ได้ถอดระบบเบรกก็มี ABS ช่วยในการห้ามล้อ เนี่ยแหละครับทุกอย่างแน่นจริงๆ แอร์แบ็กภายในตัวรถมีอยู่แล้วนะครับ ห้องโดยสาร คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไมเวกนะครับ clean ดีเซล 2,400 ซีซี 181 แรงม้า ให้ม้ามาเยอะขนาดนี้ จับก็แทบไม่ได้ ไล่ก็แทบไม่ทัน มันแรงจริงๆ ไปไหนกันบ้างพี่ อย่าลืมนะครับ 549,000 บาทกับปีจดทะเบียน 2018 2018 25,000 โล ดูเลขไมล์กันได้พี่ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ 4 ประตูเบาะหนังทุกตัว หนังทุกจุด จอกล้องเลขไมล์ปุ่มต่างๆนะครับ control ต่างๆ เครื่องเล่นเครื่องเสียง กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แอร์ไม่เย็น เพลงไม่เพราะตายไม่ปล่อยรถพี่ยางอะไหล่ไม่มีแม่แรงไม่มาน้ำมันไม่เต็ม ไม่ให้รถไปพี่ทุกอย่างต้องพร้อมต้อง perfect ต่ายฝากไว้ด้วยพี่ เจ้า MITSUBISHI ไททันพลัสสองคันนี้เลย สีดำทั้งคู่ มีให้พี่เลือก มีให้พี่ดู มีให้พี่เข้ามาจับมาจองมาซื้อมาขายกันพี่ ในราคาปีจดทะเบียน 2018 นะครับ 549,000 บาท ออกรถเริ่มต้นที่ 5 บาท ขับฟรี 90 วันน้ำมัน 1 ถัง MC99 จัดให้ขนาดนี้แล้ว อดใจไม่ไหวกันก็รีบเข้ามาพี่ ต่ายรออยู่ที่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี วันนี้ต่ายไปพร้อมเจ้า MITSUBISHI ไททันพลัส2คันนี้ครับผม สวัสดีครับ